สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาอยู่กับวันลุมพินี 100 เหมือนเดิมนะครับ คู่เอกเมืองไทย PK แสนชัย จะพบกับอิบรากิม อับดุลเมซิคอฟนะครับคู่รองก็จะเป็นสินสมุทรกลิ่นมีกับนิกกี้โฮสเกนนะครับ วันลุมพินี 100 เนี่ยเราวิเคราะห์วิจารณ์กันไปก็จะมีคู่ที่ 4 ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์กับตีใหญ่วันของโอม MBK นะครับแล้วก็ เป็นทางด้านคู่ที่ 6 แสงอาทิตย์ลูกสายกองดินกับซูป้าเยจันกติกาคิกบ็อกซิ่ง นะครับแล้วก็เจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีนะกับเดนนิสภูลิสนะนี่คือที่เราวิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมา คู่ที่ 5 มั่งนะครับมวยไทย catchweight 130 ปอนด์นะครับ ศรศึกน้อย FA Group กับสตีเฟนเออร์วินนะหรือสตีเฟนเออร์ไวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูศรศึกน้อย FA Group กันก่อนนะศรศึกน้อยเนี่ยน้ำหนัก 127.65 ปอนด์นะ 57.9 กิโลกรัมนะส่วนสูง 5 ฟุต 4 นิ้ว 165 เซน อายุ 30 ปีนะครับซ้อมอยู่ FA Group มาชกในรายการวันทั้งหมด 6 ไฟต์ชนะ 5 แพ้ 1 นะเป็นการชนะน็อก 2 ชนะ TKO 1 นะครับนอกนั้นก็ชนะคะแนนนะ เดี๋ยวเราจะไล่ดูตั้งแต่ไฟต์แรกเลยนะครับไฟต์แรกเนี่ยชนะ น็อกยกแรกเลยนะอุดมเล็กนุปานบุรีนะครับแล้วก็มาชนะ TKO ยกที่ 2 เพชรเขาวังสจเล็กเมืองนนท์นะครับชนะน็อกยกแรกเงาพยัคฆ์แอดสันป่าตอง 3 ไฟต์แรกเนี่ยต้องบอกว่าเก็บแต้มได้สวยงามมากเลยนะ ไฟต์ที่ 4 นะครับแพ้คะแนน แบบไม่เอกฉันท์นะทางด้านเอซากุโอกาซาวาระนะครับหลังจากนั้นก็มาชนะคะแนนเจนเชิงพุ่มพันม่วงนะไฟต์ล่าสุดก็ชนะคะแนนแบบไม่เอกฉันท์นะสิงห์โชคสอโชคมีชัย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทาง 5 ยกกันบ้างสำหรับศรศึกน้อยนะก็ ทาง 5 ยกของศรศึกน้อยเนี่ยไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาไปชกอยู่ในรายการวันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าจะย้อนกลับไปเลยนู่นก็ต้องเป็นเดือน 9 ปี 66 นะจะพบกับเอ็กซ่าช5ประยักษ์ก็ชนะน็อกยกที่ 5 ไปนะครับก่อนหน้านั้นนะเดือน 8 ปี 66 นะ ศึกรวมพลคนสมุย ก็แพ้กับเพชรบัญชานะครับ ศรศึกน้อยเนี่ยถ้าเป็น ในมวย 5 ยกเนี่ยนะเขา ต้องบอกว่า เกรดมวยเนี่ยอย่าง เพชรเขาวังเนี่ย เกรดมวยเนี่ยจะดีกว่าศรศึกน้อยนะครับถ้าเป็นในพิกัด5ยกนะ ศรศึกน้อยเขาเป็นมวยบู๊ มวยบู๊ อาวุธหนักแรง นะครับ ก็ ลุ้นน็อกนับได้ตลอดนะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวด้วยนะครับ ชนะไปถึง5ไฟแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเองนะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่ชกของเขากันบ้างนะครับสตีเฟนเออร์วินหรือสตีเฟนเออร์ไวน์นะส่วนสูง5ฟุต6นิ้ว170เซนเป็นชาวสกอตแลนด์นะครับอายุ24ปีซ้อมอยู่ที่เดสคเล็กมวยไทยอะคาเดมี่นะครับ มาชกในรายการวันก็6ไฟเหมือนกันนะชนะ5แพ้1นะครับเป็นการชนะน็อก2ครั้งชนะ TKO 1ครั้งนอกนั้นก็ชนะคะแนนนะ เหมือนกันกับทางด้านศรศึกน้อยเลยสถิติเนี่ย ใกล้เคียงกันมากเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูตั้งแต่ไฟแรกเลยนะสถิติเนี่ยแค่เปลี่ยนชื่อตัวนักมวยเองนะครับ ไฟแรกชนะน็อกยกที่2นะเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์นะไฟที่2ก็ชนะ TKO ยกที่2ปานเทพ VK เขาใหญ่นะแล้วก็มา แพ้สิงห์โดมทองนะเป็นการแพ้คะแนนเสียงข้างมากนะครับไม่เอกฉันท์นะ ให้กับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับหลังจากนั้นก็ชนะโล่เงินสอสมหมายนะชนะคะแนนแล้วก็มาชนะน็อกยกแรก โฟกัส PK วออภิญญานะครับ อันนี้น่าจะโฟกัสแอสสันปาตองนั่นแหละ นะแล้วก็ไฟล่าสุดก็มาชนะคะแนนนะเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะอัตราการปิดเกม 60% น่าจะเท่ากันกับทางด้านศรศึกน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูใน จริงๆก็ไม่น่าจะมีหรอกนะใน5ยกเพราะว่าเขาไม่ได้ชก ในมวยไทย5ยกแบบ เป็นทางการอ่ะคือถ้ามีก็คือมาแจมๆนะครับสำหรับทางด้านสตีเฟนเออร์ไวน์เนี่ยนะครับอาจจะมีมาเคยชกมวยไทยรายการ ทั่วไปบ้างอ่ะ5ยกทั่วไปบ้างอ่ะนะครับ ทางสตีเฟนเออร์ไวน์เนี่ยเขาเป็นมวย จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นมวยอาวุธครบเครื่องอะนะเพราะว่าเขามีเข่าด้วยนะมีคีบแทงด้วยนะครับวันที่เจอกับทางด้านเด่นเกรียงไกรเนี่ย เขาก็แสดงให้เห็นนะว่าเขาคีบแทงได้นะ ไล่แขนกับเด่นเกรียงไกรได้เหมือนกันนะครับมีศอกอันตรายนะมีหมัดชุดน่ากลัวนะครับเป็นมวยบู๊นะหัวจิตหัวใจดีนะครับแต่ว่า ถามถึงความแข็งไหมนะโดนก็ยังมีอาการอยู่บ้างแต่หัวจิตหัวใจเนี่ย 100% นะครับเดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลเชิงลึกนิดนึงนะ คาอยู่ที่หน้าของสตีเฟนเออร์ไวน์หรือสตีเฟนเออร์วินพอดีนะครับ ก็ในรายการ ONE ชนะ 5 แพ้ 1 นะ สถิติรวมก็ชนะ 28 แพ้ 4 นะเสมอ 0 นะครับก็ชกมาประมาณ 30 กว่าไฟต์นะสูง 170 เซน อายุ 25 ปีนะครับ มาดูสถิติการออกอาวุธนะออกอาวุธได้ค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวนะครับ เขาเป็นมวยคือมวยต่างชาติเนี่ยต้องบอกว่าเขา ค่อนข้างที่จะออกหมัดได้ธรรมชาติเขาก็มีได้มีเสียคนละอย่างกับ ของไทยเราอะนะอย่างของเราเนี่ย เตะเนี่ยก็จะทำได้ดีกว่าต่างชาติเยอะมากนะส่วนต่างชาติเนี่ยเขาก็จะออกหมัดได้ดีกว่าเรานะ เราเนี่ยก็จะอาวุธหลากหลายกว่าส่วนต่างชาติคางเขาก็จะแข็งกว่านะครับอันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของแต่ละภูมิประเทศแล้วกันนะ ทาง เออร์ไวน์เนี่ยเขาก็เป็นมวย ต่างชาติเป็นหมัดธรรมชาติอยู่แล้วนะแล้วเขาก็มีจุดเด่นที่หมัดด้วยเขาก็ขยับเป้า นะครับได้ดีนะสลับระหว่างลำตัวกับบริเวณใบหน้าได้ดีสำหรับเออร์ไวน์นะครับเตะขาเนี่ยอาจจะมีน้อยอาจจะมีเป็นการเขี่ยขาทำลายจังหวะเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อดึงความสนใจนะส่วนการ ป้องกันตัวทำได้ดีนะสายตาดีนะครับเป็นมวยที่เรียกว่าเดินได้ถอยเป็นเข้าออกรวดเร็วนะครับแต่ว่าเวลาโดนหนักๆเนี่ยแกชอบช็อตไงเวลาไปโดนตึ้งแล้วเหมือน เวลาโดนเต็มๆแล้วมัน error reflex มันช้านะครับเขาก็เลยโดนเหมือนจะมีอาการแต่ว่าด้วยหัวจิตหัวใจเขาดีอ่ะนะก็อาจจะแค่เสียรูปเสียทรงไปในยกนั้นนะแต่ก็กลับมาได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านศรศึกน้อยกันบ้างนะครับ ศรศึกน้อย FA Group นะก็มาชกในรายการวันเหมือนกันเลย5ไฟต์ชนะ5แพ้1นะครับสถิติรวมก็ชนะ46แพ้20เสมอ0นะครับรวมๆก็ชกมาประมาณ 60-70 ครั้งนะแต่ว่าถ้าเป็น ของมวยไทยเนี่ยผมมองว่าเขามีรอบนอกด้วยไง ถ้าสถิติระบุมาแบบนี้ก็ชกมาเป็นร้อยอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านศรศึกน้อยแต่ว่า ไอ เป็นร้อยของเขาเนี่ยก็จริงๆ ถ้าเทียบกับนักมวยไทยคนอื่นๆเนี่ยก็ยังถือว่าน้อยนะ สถิติการออกอาวุธถือว่าออกอาวุธได้ค่อนข้างแม่นเลยนะครับเป็นคนที่ แหมเห็นจากสถิติแล้ว ขยับเป้าได้ balance ดีจังเลยอะนะครับทั้งเตะขา ล้วงลำตัวแล้วก็ขึ้นบริเวณใบหน้าเนี่ย ผมต้องบอกว่าทำได้ balance ดีมากเลยนะครับคือค่อนข้างที่จะ จากตัวเลขนะค่อนข้างที่จะเหมาะกับรายการนี้เลยนะครับส่วนการป้องกันตัวเนี่ยต้องบอกว่า อาจจะยังทำได้ไม่ค่อยดีมากนะครับหลายๆไฟท์เนี่ยเขาก็มีอาการมีนั่งมีย่อนะครับหลายๆไฟท์ก็ดูเหมือนจะไม่รอดแต่ก็กลับมาได้นะครับก็ถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีหน้ายังลอยพอสมควรนะสำหรับทางด้านศรศึกน้อย นะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลเปรียบเทียบสักนิดหนึ่ง นะครับ มาดู ส่วนสูงเนี่ยต่างกัน5เซนนะครับแล้วก็ สถิติเนี่ยเท่ากัน ความสดเนี่ยจะเป็นทางด้าน เออร์ไวสดกว่านะต้องบอกว่าสดกว่าแหละเพราะว่าทางด้าน ศรศึกน้อยเนี่ยเลข3แล้วนะครับแล้วก็เขาก็เป็น นักมวยไทยพื้นเดิมด้วยนะครับก็สไตล์การชกแบบนี้นะพอเวลา อายุมากขึ้นเนี่ยมันจะกรอบนะครับเพราะว่าเขาเป็นมวยบวกมวยแลกอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยศรศึกน้อยร่างกายยังดีอยู่นะยังดีอยู่นะครับแต่ว่าเออร์ไวเนี่ย ผมดูจากไฟแรกจนถึงไฟสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าร่างกายเขาพัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แล้วก็ ฝีมือเขาก็พัฒนาขึ้นมาด้วยนะครับ มาดูการออกอาวุธ ทางด้านเออร์ไวเนี่ยเขาจะเน้นเป้าบน นะครับส่วนทางด้านศรศึกน้อยเนี่ย คือจุดไหนมีช่องเขาก็เล่นจุดนั้นนะครับถือว่าการออกอาวุธเนี่ยผมชอบไปทางศรศึกน้อยมากกว่านะดูออกอาวุธสวยสวยกว่า เป็นกราฟที่สวยกว่านะครับ แต่ว่า ถ้าดูจากลักษณะการชกจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงนะแต่ว่าผลกราฟมันออกมาแบบนี้คือมันก็โกหกกันไม่ได้ตัวเลขมันโกหกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ การป้องกันตัวจะเป็นทางด้านสตีเฟนเออร์ไวน์ ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดู รูปมวยกันเลยก็ได้นะรูปมวยเนี่ยผมมองว่า ทางด้านศรศึกน้อยเนี่ยคือฟอร์มเขากำลังสดนะครับแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองอยู่ชั่วโมงนี้ส่วนทางด้านเออร์ไวน์เนี่ยก็เช่นกันนะไฟล่าสุดก็ ผมว่าต่อยได้ดีอ่ะนะเด่นเกรียงไกรนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ทางด้านสตีเฟนเออร์ไวน์ก็ คือ เอาชนะไปได้อ่ะแล้วก็สู้ได้แบบว่า ทุกอาวุธจริงๆนะครับพัฒนาได้จากไฟแรกที่เขามาชกได้เยอะมากนะวันนี้มีโอกาสที่จะมาบวกมาแลกกันเลยแหละตั้งแต่ต้นยกนะแต่ดูแล้ว ถ้า ถ้าเป็นทางด้านศรศึกน้อยเนี่ยผมมองว่าเขามาเดินอยู่แล้วนะครับเขาเป็นมวยทรงนี้อยู่แล้วนะส่วนเออร์ไวน์เนี่ยเขาเป็นมวยแบบว่า ครบเครื่องอะนะมี IQ ด้วยเดินได้ถอยเป็นนะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าบวกแรกๆไปแล้วความแม่นเขาสู้ไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะมาถอยนะครับโดยส่วนตัวผมมองงั้นนะอาจจะยกแรกเนี่ยอาจจะมาบวกกันสักพักหนึ่งนะแล้วก็อาจจะเป็นทางด้านเออร์ไวน์เนี่ยมาถอยนะแล้วก็เป็นทางด้านศรศึกน้อยเนี่ยเดินไล่เดินบทนะครับแต่อย่างนี้นะผมมองว่าเรามาลองดูเวทพิกัดน้ำหนักกันหน่อยนะ ดูในนี้ดีกว่า คือทางด้านศรศึกน้อยเนี่ย เขาชกมาในเวทพิกัดเนี่ย131 131 132 128 128 129นะครับ3ไฟหลังเนี่ยเขาชก130 up หมดเลยนะเดี๋ยวมาดูทางด้าน เออร์ไวน์กันบ้าง นะ เออร์ไวน์เนี่ย มาชกเนี่ย129 130 127 127 127นะครับ3ไฟหลังเนี่ย เขาชกไม่เกิน130ปอนด์เลยนะ แล้วดูจากรูปร่างเขา นะมาดูก่อน ดูจากคู่ชกของเขากันก็ได้ดูจากคู่ชกก่อน จาก2ไฟแรกเนี่ยผมยังไม่อยากจะคิดเพราะว่า ผมยังมองว่าเป็นนักมวยที่ยังไม่อยู่ในเกรดวันอะรวมถึงเนี่ยเพชรทองปานเทพ ปานเทพโล่เงินเนี่ย ยัง ผมมองว่ายังไม่อยู่ในเกรดของวัน นะครับ ส่วนไฟที่เขาแพ้เนี่ยเขาแพ้สิงห์โดมทองซึ่งเป็นมวยที่ ผมว่าจัดจ้าน นะครับแล้วก็ สถิติเขาค่อนข้างดีในรายการวันด้วยตอนนี้นะครับ แล้วก็ไฟล่าสุด ที่เจอกับเด่นเกรียงไกรเนี่ยผมมองว่าเด่นเกรียงไกรเนี่ยชกใช้ได้นะ แล้วเขาสู้กับเด่นเกรียงไกรได้แบบว่าโหบทบี้ทุกอาวุธอ่ะผมมองว่าสอบผ่านละสำหรับ มวยไทยนะทางเออร์ไวเนี่ยนะส่วนทางด้าน ศรศึกน้อยเอา ศรศึกน้อยเนี่ยเอาเริ่มจากไฟแรกเนี่ยอุดมเล็กนุปานบุรีเนี่ยเกรดยังไม่ได้โดนเตะขาน็อกเพชรเขาวังเนี่ยจริงๆชื่อชั้นเนี่ยดีกว่าทางด้านศรศึกน้อยนะแต่เขาหยุดไปนานนะไฟนี้ร่างกายก็ไม่ค่อยดีแล้วต่อยนี่ประมาทคู่ต่อสู้มากเลย หน้าเนอร์เนี่ยเปิดตลอดรวมถึงอุดมเล็กด้วยอุดมเล็กนี่ก็หน้าเปิดนะครับวันที่ชกกับทางด้าน ศรศึกน้อยเนี่ย คือไม่แปลกหรอกเพราะว่าศรศึกน้อยเนี่ยถ้าในเวท5ยกเนี่ย เขายังไม่ถือว่าอยู่ในเกรด top ไง นะมาไฟที่เจอเงาพยัคฆ์เงาพยัคฆ์ก็ท้องบางนะครับวันนั้นสู้กันอย่างสูสีเลยนะเพียงแต่ว่าพอไปโดนลำตัวเนี่ย เงาพยัคฆ์แกไปเลยอ่ะ นะก็ถือว่ายัง ยังไม่3คนนี้ยังไม่ถือว่าอยู่ในเกรดนะครับมาเจอกับโอกาซาวาระก็พอมาเจอมวยถอยมวยหนีมวยที่มีอาวุธไวๆเนี่ยก็ ไม่มีปัญหานะสำหรับศรศึกน้อยเห็นไหม2ไฟหลังเจอเจนเชิงมวยฝีมือนะครับก็ ยังกดหล่นกดนับไม่ได้นะพอมาเจอมวยที่เป็นมวยฝีมือแล้วเนี่ย อ่ะ มาต่อ นะครับฉะนั้นเนี่ยผมดูจากลักษณะเนี่ยเออร์ไวเนี่ยสูงกว่านะ แล้วคุณลองไปดูรูปร่าง เออร์ไวเนี่ยจะดูโครงสร้างใหญ่กว่านะครับแล้วเขาชกมาเนี่ย127 128 129เนี่ยมีไฟท์130นะวันนี้เขาชกพิกัด130ปอนด์นะครับส่วนทางด้านศรศึกน้อยเนี่ย3ไฟท์หลังเนี่ยเขาเกินหมดฉะนั้นวันนี้หมายความว่าไงหมายความว่า เขาทั้งเล็กกว่าแล้วเขาต้องลดน้ำหนักลงมาด้วยนะ คือจากน้ำหนัก132 131ที่เขาชกอยู่เนี่ยวันนี้เขาต้องลงมาชก130นะครับส่วนทางด้านเออร์ไวเนี่ย เขาปล่อยน้ำหนักขึ้นมาทั้งที่ตัวเขาโครงสร้างเขาดูใหญ่กว่าทางด้านศรศึกน้อยนะแล้วก็ ส่วนตัวมองว่าความเป็นมวยเนี่ย ก็คงต้องยกให้ศรศึกน้อยแหละมีความเป็นมวยมากกว่าแต่ว่ามากกว่ามากขนาดไหนอะผมดูว่าไม่ได้ขี่อะไรกันเยอะแยะเลยนะเอาประมาณว่านิ้วกลางกับนิ้วนางดีกว่า นะครับสำหรับความเป็นมวยนะนิดๆหน่อยๆเพราะช่วงหลังทางด้านเออร์ไวเนี่ย พัฒนาฝีมือขึ้นมาได้ดีนะจะบอกว่าเสียเรื่อง วงในก็คงไม่ใช่นะเพราะว่าไฟท์ที่แล้วเนี่ยขนาดเด่นเกรียงไกรเนี่ยก็ เออร์ไวก็ยังคล้องแทงคล้องแทงได้เลยนะครับฉะนั้น ผมมองว่าความเป็นมวย มีต่างกันไม่เยอะนะเพียงแต่ว่าวันนี้ ศรศึกน้อยเนี่ยดูแม่นกว่า นะครับแต่ว่า มันก็ จะไปว่าอย่างนั้นซะทีเดียวไม่ได้เพราะว่าศรศึกน้อยเนี่ยเป็นมวยหมัดเดียวนะคือต่อยแบบโป้งโป้งโป้งทีละหมัดนะครับเต็มที่ก็ 1-2 นะแต่สตีฟานเออร์ไวน์เนี่ย เขาชกเป็นชุดนะครับ1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 4นะครับแล้วศรศึกน้อยยังไม่เคยเจอมวยแบบนี้นะยังไม่เคยเจอมวยหมัดชุดอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นมวยแบบทำมวยฝีมืออย่างสอไอสิงห์สอโชคมีชัยอ่ะ นะมีแข้งมีอะไรนะครับแต่ว่าหมัดเนี่ย ก็ยังเป็นทางศรศึกน้อยได้เปรียบอยู่ฉะนั้นนักมวยที่ศรศึกน้อยชกมาแต่ละคนเนี่ย หมัดเขาจะดูดีกว่าทุกคนเลยที่เป็นนักมวยไทยนะครับยกเว้นมวยญี่ปุ่นนะมวยญี่ปุ่นมันจะออกหมัดเร็วๆจิ๊กจิ๊กยักยักอ่ะ นะเขาก็ชกได้ไม่เต็มที่นะวันนี้มาเจอ หมัดชุดด้วยแล้วแรงด้วยนะและรูปร่างใหญ่กว่า ช่วงชกยาวกว่าแน่นอนส่วนสูงสูงกว่า นะครับฉะนั้นวันนี้ผมมองว่า ทุกอย่างมันน่าจะไปทางสตีเฟนเออร์ไวน์หมดเลย นะก็ต้องมารอลุ้น rate สักนิดนึงแต่ผมดูแล้ว rate ไม่น่าจะให้ศรศึกน้อยต่อเลย นะครับ นะอาจจะมาเป็นรองนะสำหรับศรศึกน้อยแต่ถ้ามาบี้บี้เคี้ยวๆกันหรือเป็นต่อเนี่ยผมแนะนำนะเชียร์ทางด้านสตีเฟนเออร์ไวน์นะเพราะวันนี้ผมชอบไปทางสตีเฟนเออร์ไวน์นะครับดูว่าใหญ่กว่า นะแล้วหมัดออกได้รวดเร็วกว่านะ การขยับร่างกายก็ดูเร็วกว่าสูงกว่าใหญ่กว่านะครับมีเสียเปรียบอย่างเดียวคือเรื่อง weight นะ แล้วก็ความเป็นมวยนิดๆหน่อยๆเองนะความเป็นมวยกระดูกชั่วโมงบินนะ นิดๆหน่อยๆ นะครับฉะนั้น วันนี้ ออกชอบไปทางสตีเฟนเออร์ไวน์นะครับ ก็จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะวันหน้ามีคู่มวยดีๆเด็ดๆเนี่ยรายการดีๆเด็ดๆเนี่ยผมจะเอานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับคงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ